สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
มายาเอนเตอร์เทน
วันนี้อยู่กับแจ๊กกะลีนค่ะ
อยู่กับน้องจุ๊บแจงแสงอุตสาหและดามณีศรีสวัสดิ์ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ย้ำโปรดีจาก ดี บี ไนน์ ค่ะ
ค่ะเห็นสดใสร่าเริงแบบนี้นะคะ เพราะเราสองคนนะคะมี
ค่ะ
ดี บี ไนน์ นะคะ เป็นสมุนไพรเคียงคู่กายกันมานะคะ
อืม
วันนี้มากับโปรโมชั่นพิเศษซื้อ
ค่ะ
หนึ่ง กระปุกแถมฟรี สอง กระปุกแถมคอลลาเจนอีก ห้า ซอง คุณจ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มค่ะ ซื้อ สอง กระปุกแถมฟรี สี่ กระปุก แถมคอลลาเจนอีก สิบ ซอง กาแฟกระชายขาวอีก สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ไทยได้ทั้งครอบครัว ซื้อ สี่ กระปุกแถมฟรี แปด กระปุกแถมคอลลาเจนอีก ยี่สิบ ซอง กาแฟกระชายขาวอีก ยี่สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาตอนนี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หก นั่นเองนะคะ
ค่ะ
หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code add ไลน์มาพูดคุยสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ
อืม
ข่าวแรกของเราค่ะ จะพาไปดูนางเอกช่องเจ็ดที่กำลังฮอตสุดๆตอนนี้กับละครเรื่องหงส์ในกรงกาค่ะ
อ่า
น้องพีพีพัชชานั่นเองค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าเขาเป็นละครเออเขาเป็นเจ้าแม่ละครดราม่านะคะ เล่นละครแนวนี้ละครเย็นแนวนี้ตอนไหนดังตอนนั้นค่ะซึ่งน้องพีพีก็บอกว่าจริงๆเขินนะคะ
ถูก อ๋อ
อายุยังน้อยอยู่มาเป็นเจ้าแม่แล้วค่ะ
อื ม
แล้วเขาก็จะบอกเคล็ดลับด้วยนะคะทำยังไงให้ร้องไห้แบบว่าน้ำตาสั่งได้เลย
ว้าว
เอาเป็นว่าเราไปฟังทั้งหมดจากน้องพีพีกันเลยค่ะ
ต้องบอกว่า feedback ละครดีมาก ๆ เลย แล้วก็ติดตามเรตติ้งอยู่ตลอดว่าก็ขึ้นเรื่อย ๆ ค่ะ แล้วก็แอบไปเห็นแบบว่าใน Facebook ก็มีแฟนๆขับเข้ามาแบบว่าร่วมดูกันใน Facebook แล้วก็เข้าเข้ามาคอมเมนต์อะไรอย่างนี้ ชอบชอบค่ะ ชอบน่ารักขอบคุณมาก ๆ ค่ะ คือชอบนะชอบเพราะว่าเขาแบบอินไปกับบทแล้วเขาก็จะแบบอุ๊ยเขาก็จะหงุดหงิดแทนเราบางทีเขาแบบอุ๊ยสงสารเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบค่ะ จริง ๆอ่ะตัวส้มพรเนี่ยรู้สึกว่าแบบ เป็นคนดีมากนะ คือ พอเล่นแล้วรู้สึกเอ้ย ถ้ามันมีคนดีแบบนี้อยู่ในโลกแบบโอ้โห โลกคงแบบน่าอยู่มาก เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบ มีสติแล้วก็แบบฉลาดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แล้วก็คือจิตใจดีอ่ะคือไม่ค่อยโกรธใคร ก็แอบยากอยู่นิดนึง เพราะว่าเป็นดราม่าแล้วก็เป็นเป็นดราม่าแบบดราม่าเข้มข้นเลย แล้วก็มีเอ่อ พี่ๆนักแสดงที่เขาที่เขาแบบว่าเป็นรุ่นใหญ่อะเขามาเขามาช่วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ทำให้เราแบบเออหายเครียดได้บ้าง จริงๆพีพีเวลาอ่านข่าวว่าแบบเป็นเจ้าแม่ดราม่าเป็น drama queen นะตกใจมากนะ เพราะว่าชีวิตจริงอะเป็นคนที่ร้องไห้ให้แบบยากมากใช่เป็นคนแบบ อืมยากมากที่จะเห็นแบบพีพีร้องไห้แต่ว่าในละครนะด้วยบทด้วยแบบ character อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือส่วนมากก็จะร้องไห้แล้วร้องแบบร้องทุกวันที่ไปถ่ายร้องแบบบางทีร้องตั้งแต่เช้ายันเย็นอะ บางทีเราก็รู้สึกว่าเอ้ย เราแบบ แอบถามตัวเองไว้ว่าเอ้ยเราเราสรุปว่าเราเป็นคนแบบร้องไห้ง่ายหรออะไรอย่างเงี้ยกับพี่กบเนี่ยยังไม่เคยถามแต่เคยแอบถามแบบว่าพี่ๆที่ช่องพี่ๆทีมงานเขาก็บอกว่าคือดูลุคเราอะดูดูเป็นคนเรียบร้อยตั้งตั้งแต่ตอนที่เข้ามาในช่องอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วพี่พีเป็นคนห้าวคือทุกคนอาจจะรู้ว่าพี่พีเป็นคนห้าวแต่ว่าด้วยแบบ อะไรก็ไม่รู้หน้าตาจะอยากหน้าโดนแกล้งหรืออะไรสักอย่างหนึ่งใช่คือหน้าดูแบบเวลาไม่รู้ก็คือหน้าแบบ เขาเรียกว่าอะไรหน้าโง่ไปเลยอ่ะคือหน้าแบบจืดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะเขินอ่ะเพราะว่าคำว่าเจ้าแม่สำหรับหนูนะคือรู้สึกว่าแบบศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็แบบ คือต้องต้องแบบเซียนมากในระดับหนึ่งต้องขอบคุณมากๆที่แบบว่าคอย support แล้วก็ให้กำลังใจกับติดตามผลงานพีพีทุกเรื่องค่ะแล้วจนแบบได้ฉายานี้มาไม่รู้ว่าใครเป็นคนแบบริเริ่มแต่ว่าขอบคุณมากๆค่ะเราก็เออสำหรับพีพีก็ก็มี trick ส่วนตัวด้วยแต่ว่าที่ช่วยได้มากๆเลยก็คือการเล่นรับส่งกับพี่ๆนักแสดงในบทอย่างอย่างเล่นกับพี่แอมอย่างเงี้ยเป็นพี่แอมเขาเล่นเป็นแม่หนูแล้วเขาก็พี่แอมเขาก็เก่งอยู่แล้วแล้วเขาก็ส่งให้เราถึงแบบเกินด้วยส่งให้เราเกินด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพี่กบก็คอยบีบอยู่ข้างๆอ่าต้อยผู้กำกับก็คือแบบคือทุกคนเขาทำงานกันเป็นทีมแล้วมันทำให้มันทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้นเวลาเขาอธิบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แหมเรื่องนี้เข้มข้นมากนะคะก็ผู้จัดก็คือพี่กบอภัสรา
โอ้ จริง ใช่ค่ะ
แล้วก็มีนักแสดงนะคะไม่ว่าจะเป็นโอ้โห
พี่โก้
พี่โก้พี่โก้ธีรศักดิ์ก็เล่น
พี่โก้ โอ้โห
อ่าคุณเบนสติล่าเป็นพระเอกโอ้นะคะนักแสดงแบบว่ายุคเก้าสิบ
อ่า เยอะ
เยอะมาก
เยอะมากเลยนะคะ
ติดตามด้วยนะคะเรื่องนี้
เรตติ้งดีด้วยนะเรื่องนี้
ใช่ หงส์ในกรงกาอืม
อ่าทางช่องเจ็ดสีนะคะ
ค่ะ
อ่ะมาภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะวันนี้ฉายแล้วนะคะรักได้แรงอกนะคะ
อืม โอ้
น้องจินนะกับเปากิ่งการค่ะบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะค่อนข้างจะแบบน้องจินเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าตอนแรกๆเนี่ยเขาก็งงๆนะ
ค่ะ เขาต้องสลับร่างใช่ไหมคะต้องเป็นแบบเล่นเป็นผู้หญิงอืม
โอ้ทำไม ใช่คล้ายๆหวานมันฉันคือเธอสมัยก่อนไงที่แบบแม่เคยเล่นอ่ะคือสลับร่างเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงผู้หญิงเป็นผู้ชายนะคะตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้รับเลือกเขายังแบบว่าอุ๊ยเขาเป็นคนกรุงเทพคนเดียวแล้วต้องไปอยู่ใต้ทั้งแบบเกือบเดือนนะยี่สิบกว่าวันเขาบอกว่าที่นั่นแบบอบอุ่นมากนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะทางพี่หญิงพี่ชายหรือว่า
อ๋อแบบนั้นเลย ค่ะ อืมอืมอืม งง ค่ะ อ๋อ
เอ็ม สามสิบเก้า
อืม
ให้การต้อนรับอย่างดีรวมถึงเปากิ่งการนะคะก็บอกว่าในเรื่องเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าตัวเองเป็นผู้หญิงห้าวอยู่แล้วแต่ต้องเล่นนะคะเลียนแบบพฤติกรรมของน้องจินก็ต้องแบบว่าคอยคอมเมนต์กันไปกันมาว่าเล่นแล้วเป็นยังไงอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อ
สวัสดีครับผมจินจินนานวรัตน์นะครับ
สวัสดีค่ะ หนูปอกิ่งการค่ะ
ครับผมเราสองคนนะครับมาจากภาพยนตร์เรื่องรักได้แรงอกครับผมใช่ครับก็คือรักสุดหัวใจเลยครับก็เลยอยากให้ผู้ชมมารักพวกเราด้วยนี่
รักได้แรงอกค่ะ ใช่ รักให้มากๆนะคะ
มาถึงก็ หาเสียงก็เลย สำหรับผมอะครับผมว่า รักได้แรงอกของผมนี่ก็คือการทำงาน การทำงานกับทุกคนครับในในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับเพราะว่าคือเซอร์ไพรส์ผมตั้งแต่ผมได้รับบทเป็นไข่นุ้ยแล้วว่าทำไมถึงต้องเป็นผม <laughs> ผมก็ตกใจตั้งแต่ตรงนี้แล้วครับพอได้มาสัมผัสคนใต้พี่ๆน้องๆผู้กำกับแล้วก็รวมถึงพี่หญิงอรยาไผ่ร้อยกอโปรดักชั่นแล้วก็พี่พี่ชายแฮกแล้วก็ เอ็ม สามเก้า ทุกคนแบบ นี่เลยครับความหมายตรงตัวมากรักได้แรงอกครับ
น่ารักมากเนาะ
น่ารักมาก <laughs> ก็เลยทำให้รู้สึกว่าประทับใจมากๆครับเพราะทุกคนต้อนรับเป็นอย่างดีมากๆเพราะเป็นเราคนเดียวด้วยที่เป็นคนกรุงเทพแล้วก็มาอยู่ภาพยนตร์เรื่องนี้ที่เป็นคนทางภาคใต้แทบทั้งหมด
อืม ใช่ เก่งมาก
<laughs> ก็เลยทำ
ชมอีกแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับ
อวยกันเอง
ก็ก็ทำให้รู้สึกว่าเหมือน รักพวกเขามากๆเพราะเราอยู่ด้วยกันร่วมยี่สิบวันเลยครับ
ใช่
ที่ทางภาคใต้ใช่ครับ
ก็จริงๆแล้วรักได้แรงอกของเปานะคะ ก็คือได้แรงอกตรงที่ได้สลับร่างกับพระเอกนี่แหละค่ะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ท้าทายมาก ซึ่งเราเนี่ย ก็ ในความจริงอ่ะเป็นผู้หญิงห้าวๆอยู่แล้วแหละ
อืม
แต่ถ้ามาให้แบบสลับร่างกันจริงๆจังๆอ่ะ หนูว่ามันก็ยากนะเพราะว่าเราต้องแบบมานั่งดูพี่เขาอะว่าจะนั่งยังไงอะไรประมาณไหน
โหมัน
ใช่ ต้องดูแบบท่าทางด้วย
พอ
ใช่ ก๊อปปี้แบบจริงๆจังๆเลยค่ะ แบบมานั่งคุยกันเนาะ
แล้วแล้วพอเรายิ่งมานั่งคิดจริงๆอะครับว่าการสลับร่างคือในชีวิตจริงอะมันแบบ
ยากมาก
มันยากมากเกิดขึ้นกับชีวิตจริงแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบไกลตัวมากแล้วก็ยากมากสำหรับเราทั้งคู่ด้วยครับ
จริงๆ ใช่ หนูเลยอยากให้ทุกคนได้มาดูเรื่องนี้ รวมถึงวัฒนธรรมประเพณีภาคใต้เลย
ใช่ทุกอย่างจะรวมในเรื่องนี้
ค่ะก็รวบรวบรวมให้มาหมดเลยเนาะในเรื่องนี้อยากให้ทุกคนติดตามจริงๆค่ะ
ใช่ครับ ถามว่าเล่นเป็นแบบพี่จิณเลยเปล่าก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าด้วยความที่เราก็ต้องรับบทเป็นไข่นุ้ยน้องต้องรับบทเป็น่น้ำหวานเราก็จะมีความ
อืม ใช
คือคอมเมนต์ซึ่งกันและกันว่าถ้าเป็นน้ำหวานในฉบับอ่ะอย่างน้องเปาในฉบับน้ำหวานน่ะน้องเปาจะออกมายังไง
อืม น่ารักแบบโกรธน่ารักหงุดหงิดอะไรเงี้ยจะเป็นยังไงสีหน้าจะออกมาประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อื ม ก็ต้องขอบคุณครูตอกแตกด้วยครับที่แบบว่า
ใช่ค่ะ
acting coach เราสองคน
เป็นให้ทุกอย่างอ่ะ <laughs> จริง
<laughs> ได้ออกมาอย่างเต็มที่ครับผมยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องรักได้แรงอกด้วยนะครับรับรองครับว่าหร่อยอย่างแรงนี้หร่อยแน่นอนครับก็ฝากด้วยนะครับไม่ว่า
ๆใช่ค่ะ
คือถามว่าคุ้มยังไงคุ้มแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมประเพณีการท่องเที่ยว การท่องเที่ยวทุกๆอย่างครับ
ค่ะ
จะอยู่ในเรื่องนี้ครับไม่ว่าจะเป็นซีนดราม่า
ถูกต้อง
โรแมนติก comedy ครบรสแน่นอนครับฝากภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยครับสิบหกมีนาคมนี้รักได้แรงอกครับ
ครบรถมาก รักได้แรงอกค่ะ
เอ
ติดตามชมได้นะคะฉายวันนี้แล้วเป็นผลงานภาพยนตร์ของพี่ชายแฮกด้วย
อน่าดู ถูกค่ะ วันนี้เลยนะคะ
ค่ะ
สิบหก มีนานี้นะคะ ทุกโรงภาพยนตร์แอบ
ถูกต้องค่ะอื
อ่าแต่ก่อนลากันไปนะคะเราฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์
ม ค่ะ
ดี บี ไนน์ ค่ะ ซื้อ หนึ่ง กระปุกแถมฟรี สอง กระปุกแถมคอลลาเจนอีก ห้า ซองคุณจ่ายเพียง เก้า ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าเกิดโปรสุดคุ้มซื้อ สอง กระปุกแถมฟรี สี่ กระปุกแถมคอลลาเจนอีก สิบ ซอง กาแฟกระชายขาวอีก สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้น
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดโปรใหญ่ทานได้ทั้งครอบครัวค่ะ ซื้อ สี่ กระปุกแถมฟรี แปด กระปุกแถมคอลลาเจนอีก ยี่สิบ ซอง กาแฟกระชายขาวอีก ยี่สิบ ซอง คุณจ่ายเพียง สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
สนใจโทรมาได้เลยนะคะเบอร์ขึ้นหน้าจอเรียบร้อยแล้วค่ะศูนย์ สอง หก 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 เก้า สี่ ห้า หกนั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ